นายจิรายุห่วงทรัพย์ ประธานคณะกรรมาธิการกิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และกองทุนสภาผู้แทนราษฎร พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดกระบี่ เพื่อติดตามตรวจสอบการบำบัดน้ำเสียของจังหวัดกระบี่ โดยมีพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับ ณ ห้องบรรไทยสมอ สำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมพร้อมเพรียงกัน นายจิรายุห่วงทรัพย์ประธานคณะกรรมาธิการ กิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และกองทุนสภาผู้แทนราษฎร กล่าวว่าการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดกระบี่ในครั้งนี้เพื่อติดตามตรวจสอบการบำบัดน้ำเสียของจังหวัดกระบี่ ซึ่งถือเป็นต้นแบบในการทำงานของทางรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย ที่คณะกรรมาธิการกิจการศาลอัยการ องค์กรอิสระ เป็นผู้ดูแลกิจการน้ำเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาน้ำเสียในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกระบี่ที่เกาะพีพีซึ่งถือเป็นจุดสำคัญ ถ้าหากเราสามารถที่จะทำให้เกาะพีพีมีภาพลักษณ์ที่ดี ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวแล้วเห็นภาพ เมื่อนำภาพเหล่านั้นที่มีชายหาดที่มีความสะอาด น้ำใสสวยงามนำไปเผยแพร่ มีระบบบำบัดน้ำเสีย มีหน่วยงานภาครัฐเป็นผู้กำกับดูแลแก้ไข จะทำให้ภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวในประเทศดีขึ้น ซึ่งเกาะพีพีก็จะเป็นต้นแบบแห่งแรกที่มีระบบบำบัดน้ำเสียอยู่บนเกาะ
ก็วันนี้คณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนนะครับ ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่เพื่อติดตามตรวจสอบการบำบัดน้ำเสียของจังหวัดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของการทำงานของรัฐบาล โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย ที่คณะกรรมาธิการกิจการศาลอัยการองค์กรอิสระเนี่ยเป็นผู้ดูแลองค์การจัดการน้ำเสียนะครับ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เกาะพีพีซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เกาะพีพีเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดี ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวมาและถ่ายภาพน้ำใสๆหาดสวยๆนะครับโดยมีระบบบำบัดน้ำเสียของรัฐ เป็นผู้แก้ไขนะครับก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศดีขึ้น ซึ่งเกาะพีพีก็จะเป็นต้นแบบที่แรกนะครับที่จะมีเกาะโทษครับที่จะมีระบบบำบัดน้ำเสียอยู่บนเกาะนะครับ ส่วนที่จังหวัดกระบี่เนี่ยก็เช่นเดียวกันครับก็จะถือว่าเป็นแนวทางในการบำบัดน้ำเสีย